สวัสดีทุกคน วันนี้แอดจะพาทุกคนมาอัปเดตกระแสสุดร้อนแรงของน้องลิซ่า กับเพลง Dream ที่กำลังมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ และที่สำคัญแอดจะเล่าถึงเรื่องราวสุดประทับใจ จากงานบริจาคของลิซ่าที่ทำให้หัวใจแอดพองโต ไปลุยกันเลย มาเริ่มที่เพลง Dream กันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เพลงนี้กำลังฮอตสุดๆ ในชาร์ตทั่วโลก ล่าสุดเนี่ย Dream ขึ้นไปถึงอันดับ ห้าสิบ บน Shazam Japan Songs Chart ขยับขึ้นมา ยี่สิบหก อันดับเลยนะคะ เรียกว่างานดีไม่ตก แถมยังกลับมาทวงบัลลังก์ใน YouTube Global Daily Top Music Videos Chart ที่อันดับ ห้า ขยับขึ้นมาอีก สี่ อันดับ โอ้โห ปังขนาดนี้แอดต้องยกนิ้วให้เลย และที่ทำแอดตื่นเต้นสุดๆ คือเพลง Dream ถูกเปิดกลางย่านชิบูย่าที่ญี่ปุ่น ลองนึกภาพตามนะคะ เพลงของลิซ่าดังกระหึ่มท่ามกลางแสงสีของชิบูย่า มันช่างอลังการและน่าประทับใจมากๆ แอดเห็นคลิปแล้วถึงกับขนลุกเลยค่ะ นอกจากนี้แอดได้ยินมาว่าคุณวินส์โปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงที่เคยร่วมงานกับลิซ่าในเพลง Money ยังออกมาเล่าว่าเพลง Money นั้นเป็นเพลงแรกที่ทำให้เขาได้ค่าลิขสิทธิ์แบบว้าวสุดๆ ถึงแม้จะไม่ใช่เพลง title แต่เพลงนี้กลายเป็น global hit และเป็นเพลงแรกของเขาที่ได้เข้า Billboard Chart ด้วย แอดฟังแล้วรู้สึกเลยว่าลิซ่าคือตัวจริงเรื่องความปังในวงการเพลง เอาล่ะ มาถึงส่วนที่แอดประทับใจสุดๆกันบ้างค่ะ นอกจากความปังในวงการเพลงแล้ว ลิซ่ายังมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ลิซ่าจัดงานตลาดนัดสุดพิเศษ ที่ชื่อว่า Welcome to Lisa's Closet ในย่านฮันนัมดงใจกลางกรุงโซล งานนี้ลิซ่านำของใช้ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับมาขายเพื่อการกุศล และที่พิเศษกว่านั้นคือ เธอยังได้เจอกับแฟนๆ ในงานด้วย แค่คิดก็ฟินแล้วค่ะ รายได้ทั้งหมดจากงานนี้ ลิซ่าบริจาคให้กับองค์กร Good Neighbors เพื่อสนับสนุนโครงการน้ำสะอาดในประเทศไนเจอร์แอฟริกา เงินที่ได้ไปช่วยจัดหาน้ำดื่มสะอาดให้กับผู้อยู่อาศัย และเด็กๆกว่า หกพันแปดร้อย คน รวมถึงติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ถังเก็บน้ำและบ่อน้ำ โอ้โห นี่มันคือการให้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ทาง Good Neighbors Korea ได้โพสต์ข้อความจากลิซ่าบน Facebook ที่แอดอ่านแล้วรู้สึกซึ้งมากๆ ลิซ่าบอกว่า ฉันแบ่งปันสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการแชร์ สามารถให้ความหวังกับอนาคตของใครบางคน ฉันรู้สึกยินดีอย่างแท้จริง และยังมีคำพูดที่ลิซ่าพูดในงานว่า ฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มอบความหวังให้กับอนาคตของใครบางคน ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมของฉัน ฉันจะทำหน้าที่ของฉันต่อไป เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ แอดอ่านแล้วถึงกับน้ำตาคลอเลยค่ะ ลิซ่าไม่ใช่แค่ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก แต่เธอยังเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม ใช้ชื่อเสียงและความสามารถของตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แบบนี้แหละที่เรียกว่าตัวจริง แอดคิดว่าลิซ่าเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ลืมที่จะให้คืนสู่สังคม เพลง Dream ไม่ได้แค่ทำให้เราได้ฟังเพลงดีๆ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีความฝันและเดินตามมัน ส่วนงานบริจาคของลิซ่าก็ยิ่งตอกย้ำว่าการแบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนได้ แอดอยากชวนทุกคนที่ดูคลิปนี้ ลองหาโอกาสทำอะไรดีๆ เพื่อคนรอบตัวบ้างนะคะ อาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก็เจ๋งแล้ว ก่อนจากกัน แอดขอฝากทุกคนไปฟังเพลง Dream และติดตามผลงานของลิซ่ากันเยอะๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเล่าให้ฟังด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย